ขอเรียนเชิญตัวแทนนักเรียนได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานครับ
กราบเรียนประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง ดิฉันเด็กหญิงวรรณพร เขาเจริญ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับห้า ใน กราบเรียนท่านประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง ดิฉันเด็กหญิงวรรณพร เขาเจริญ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับห้า ในนามตัวแทนของการจัดงาน เปิดโลกการศึกษาค้นคว้า ไอ เอส สู่อาเซียน เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขอขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างยิ่ง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ ดิฉันขออนุญาตกราบเรียนว่า ผลงานทางวิชาการที่นำมาเสนอในวันนี้ เป็นผลงานจากการศึกษาของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ในสาระการเรียนรู้ ไอ เอส หนึ่ง และ ไอ เอส สอง ที่ได้เรียนรู้ตามกระบวนการบันไดห้าขั้น สู่การพัฒนาผู้เรียน ได้แก่ ขั้น แอล หนึ่ง การตั้งประเด็นคำถามสมมุติฐาน เป็นการฝึกให้ผู้เรียนรู้จักคิด สังเกต ตั้งข้อสงสัย ตั้งคำถามอย่างมีเหตุผลและสร้างสรรค์ ขั้น แอล สอง การสืบค้นความรู้จากแหล่งเรียนรู้และสารสนเทศ เป็นการฝึกแสวงหาความรู้ ข้อมูล และสารสนเทศ จากแหล่งเรียนรู้หลากหลาย เช่น ห้องสมุด อินเทอร์เน็ต หรือการปฏิบัติทดลองเป็นต้น ขั้น แอล สาม การสรุปองค์ความรู้ เป็นการฝึกนำความรู้และสารสนเทศ หรือข้อมูลได้ที่ได้จากการอภิปราย การทดลอง มาวิเคราะห์สังเคราะห์ และสรุปเป็นองค์ความรู้ ขั้น แอล สี่ การสื่อสารและการนำเสนออย่างมีประสิทธิภาพ เป็นการฝึกทักษะทางภาษา ตลอดจนพัฒนาเทคนิค และศิลปะการนำเสนอ ซึ่งครอบคลุมการใช้เทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพ ขั้น แอล ห้า การบริการสังคมและจิตสาธารณะ เป็นการนำความรู้สู่การปฏิบัติในทางสร้างสรรค์ เกื้อกูลกันเพื่อพัฒนาสังคมให้สันติสุข และยั่งยืนตามวุฒิภาวะที่เหมาะสม ในการจัดงานครั้งนี้ มีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมจัดนิทรรศการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร้าน ไอ เอส ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ทั้ง สิบสี่ ห้อง สอง กิจกรรมประกวดผลงานการศึกษาค้นคว้า เพื่อค้นหายอดนักคิด สาม กิจกรรมประกวดเรียนรู้สื่อ ไอ ซี ที เพื่อค้นหายอดนักประดิษฐ์ สี่ กิจกรรมประกวดร้องเพลงอาเซียน เพื่อค้นหา The Star of ASEAN ห้า กิจกรรมน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สวนครัวในอ่างยาง ซึ่งเป็นผลงานของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ในการจัดงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจจากผู้บริหารสถานศึกษา ครูประจำวิชา ครูที่ปรึกษา ไอ เอส ครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง และคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ โดยเฉพาะศูนย์อาเซียนศึกษา ซึ่งได้ร่วมจัดนิทรรศการความรู้สู่อาเซียน นอกจากนี้ยังได้รับความกรุณาจากกลุ่มบริหารวิชาการ ที่ให้การสนับสนุนงบประมาณป้ายนิทรรศการ การทำเกียรติบัตร อาหารเครื่องดื่ม กลุ่มบริหารงานทั่วไป สนับสนุนอาคารด้านสถานที่ ซึ่งนับว่าได้รับเมตตาอนุเคราะห์จากโรงเรียนสิรินธร โดยท่านผู้อำนวยการสมเกียรติ พาณิชย์กิจเจริญ ซึ่งอำนวยผลต่อความสะดวก ความสมบูรณ์ในการดำเนินการเป็นอย่างดียิ่ง บัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้ว ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดงาน เปิดโลกการศึกษาค้นคว้า ไอ เอส สู่อาเซียน เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ปีการศึกษา สองห้าห้าหก ค่ะ
ท่านรองผู้อำนวยการ หัวหน้ากลุ่มสาระ